สีทุกท่านนะคะ ใครมา ใครญาติเรามา <laughs> ญาติญาติเรามาญาติเรามาขายถั่ว
เออท่านได้มาแล้วเรียกว่าถึงหนอง
โอ้ย
เอาแล้วมาโทรไปตามนะ
ไปขายไปขายมา
อืมไปถ่ายมาว่าเทียน
เออ
ไปหน้ารถโอ๊ยว่ะ
อืม
เอามาโทรแวะมาตามก่อน
นะ
เอา
โอ้ย ญาติเราเอาถั่วมาให้ตำนะ พอดีเบะก็ปลูกปลูกถั่วนะ เอฟ ซี นะ เออ ขอบคุณมากนะคะ เบะนะ
จ้า
เนี่ยเนี่ยค่ะญาติหนูนะคะญาติ
มีท่านได้อันนั้นนึกว่าไพลินมาแล้วสิดอก
บ่อืม
เสียอันพยายามดอก
เออ
เสียบัตร
ผักผักหนูกำลังสิงาม เดี๋ยวหนูหนูคงจะได้แบ่งให้เบะกินบ้างแล้วตอนนี้
เอามาเด้อกูขายให้เด้อ ไปขายไปเด้อ
<laughs> เบะแตงบอเดี๋ยวจะเก็บให้เบะกินบ้าง เออ ก็แบ่งแบ่งกันเนาะเบะก็ยังมาแบ่งให้เรากินเลย แตงกำลังสวยเลยเบะ
แต่งหรือแต่ง
เออ แตงกวา
โอ้
เออ
อันเรามีผู้หลังพายุ เมื่อก็จะได้นึ่งเขา
โอเค ขอบคุณค่ะจ้ะนี่นะคะ นี่เพิ่นเอาแต่เอาถั่วฝักยาวมาให้กินอ่ะเดี๋ยวผักเราขึ้นนะ เราก็จะแบ่งไปให้เพิ่นกินด้วยนะคะนะก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็เอแอนก็ดีใจเนาะจะมีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่ซื้อที่อยู่ใกล้ๆองค์ปู่เนาะนะคะ ก็จะมาทำบ้าน เพราะว่าเพิ่นเพิ่นจะมาขึ้นเสาเอกแล้วนะคะ ก็ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าอยู่เขาเรียกว่าขึ้นเสาเอกติดติดกับกับเอ่อตรงข้ามที่แอดแอนพอดีแอดแอนก็ดีใจมากเลยค่ะ เพราะอย่างน้อยก็มีมีคนมาสร้างบ้านเนาะมีคนมาสร้างบ้านก่อนเราอย่างนี้นะคะจ้ะแล้วก็เราก็ดูโอ้ดีใจมาก จะมีเพื่อนบ้านคนใหม่ นะคะ เดี๋ยวน่าจะน่าจะเร็วๆนี้เนาะ เอฟ ซี แกก็จะเอ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็จะมาขึ้นเสาเอกนะก็แจ้งข่าวดี เอฟ ซี ทุกท่านทราบ คือหนูดีใจมากเลยที่ที่ดีใจก็เพราะว่าอะไรคะอยู่ตรงข้ามอยู่ตรงข้ามที่แอนพอดีเลยนะคะจ้ะเอ่อเพราะว่าเพิ่นก็เอ่อจ้างช่างเหมาที่เดียวหมดเลยนะคะเสร็จสรรพหมดเลยนะคะจ้ะเอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นบ้านสวนเล็กๆ หลังเล็ก ๆนะคะจ้ะพอดีเพิ่นส่งแบบไปดูก็สวยมากนะเป็นสีเขียวสวยเหนียวซับเลยนะคะ สวยงามเมื่อวานก็ถามเมื่อวานก็ดูคลิปป้าแตนเนาะที่เอ่อเขาเรียกว่าช็อตต่างๆ ที่ป้าแตนลงคลิปหรือลงช็อตต่างๆนะคะเกี่ยวกับน้องน้ำมนต์นะคะ ไปรับเขาเรียกปัดชิมเนาะปัดชิมก็คือน้องน้ำมนต์จะจบนะจะจบมสามใช่ไหมจะขึ้นมสี่ใช่ไหมนะคะอืมก็เลย <coughs> ก็ดีใจกับน้องน้ำมนต์จะได้เลื่อนชั้นขึ้นชั้นใหม่นะคะ ก็ดีใจกับน้องนะคะจ้ะ นะก็เหมือนเป็น เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นลูกๆหลานๆเรานี่แหละเนาะนะคะจ้ะที่เรารู้จักกันมาคุ้นเคยมาเห็นน้องน้ำมนต์ตั้งแต่ยังเล็กๆอยู่กกอกเนาะนะคะจ้ะก็คือยังไม่ได้โตสูงขนาดนี้ <laughs> เมื่อวานก็ถามน้องฟางว่าน้องฟางปัดฉิมวันไหน เกน้องฟางบอกแม่ ปัดฉิมหนูน่ะต้องรอ จบม หก ตอนเนี้ยหนูน่ะม ห้ามันไม่มีมันมีม หกเลย ก็รับประกาศนียบัตรแล้วก็จบเลยอ่ามีแค่ถึงแค่มมสี่ อ๋อ <laughs> เบก็ถึงบางอ้อ อุตส่าห์ว่าเอ๊ะจะรอจะรอลูกปัดฉิม <laughs> ลูกสาวหนูก็คงหัวเราะ <laughs> อย่างเอสแอนถ้าที่รักมาหรือดาลิงมาก็ก็ต้องไปรับค่ะไปรับค่ะแล้วก็เอ่อต้องต้องอยู่กับเขานะคะจ้ะอ่าเพราะว่าเอ่อเขาเขามาเมืองไทยเนาะนะคะจ้ะ <laughs> เขาเรียกว่าธุระส่วนตัว <laughs> น้องเฟิร์น คนเก่งของแม่นะคะนี่ค่ะน้องเฟิร์นก็อยู่บ้านก็ทำงานนะคะ อ่าทำงานบ้านแทนเอสเอ็นค่ะเพราะว่าเอสเอ็นไม่ได้ทำงานบ้านแล้วนะคะตอนนี้ตอนนี้แม่สบายแล้วตอนนี้ นะกับข้าวก็ไม่ได้ทำให้ลูกกินเด้อลูกทำเองค่ะน้องเฟิร์นก็ทำกับข้าวให้น้องกินทุกวันด้วยนะคะจ้ะน้องฟางกลับมาจากโรงเรียนก็ เอ่อนี่แหละค่ะพี่สาวคนสวยนี่แหละเป็นคนทำกับข้าวให้น้องกินนะจ๊ะอย่างเอสเอ็นก็ภูมิใจเนาะ อ่าภูมิใจนะคะกับลูกคนนี้นะคะอืมหอมหน่อย นะคะอืมคือภูมิใจกับลูกลูกเฟิร์นนะคะลูกเฟิร์นทำหน้าที่แทนแม่ทุกอย่างหุงข้าวให้น้องกินนะทำกับข้าวให้น้องซักเสื้อผ้าล้างจานกวาดบ้านถูพื้นพับเสื้อผ้า นี่นะคะนี่ค่ะคือภูมิใจมากแม่น่ะสบายแล้ว หนูบอกเขาว่าเฟิร์นแม่น่ะเลี้ยงพวกหนูมาแม่เหนื่อยแล้ว หนูโตแล้วหนูทำ หนูทำแทนแม่เลยจ้ะ นะคะคือเช็ดห้องครัวทำกับข้าวเก็บขยะนะคะไปทิ้งนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกอย่างค่ะน้องเฟิร์นขอบคุณนะลูกนะนะหอมหน่อย ชื่นใจใครจะว่าลูกเราไม่ดีก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าหนูว่าหนูว่าลูกหนูดีต่อให้ลูกหนูไม่ดีหนูก็รักลูกหนูค่ะนะลูกหนูไม่ได้ไปทำสิ่งที่ไม่ดีอะไรต่างๆนะคะเอออยู่บ้านก็ทำงานค่ะอันนี้ก็ป้าก็จัดเวรให้น้องเฟิร์นช่วยงานลานหลวงปู่เนาะก็มีรดน้ำต้นโมกนะคะรดน้ำต้นโมกแล้วก็มีถูศาลาเดี๋ยวรดรดรดต้นโมกเสร็จแล้วก็ไปถูศาลาหอพระแล้วก็วันเสาร์ก็มารดน้ำต้นโมกตอนเย็นนะคะจ้ะ อ่ารดให้มันชุ่มๆเลยนะคะคือเขาเขาบอกว่าชอบอะไรคะลูกชอบอะไรคะ
เรารดต้นไม้
ชอบรดน้ำต้นไม้ ชอบรดน้ำต้นไม้ค่ะจ้ะอืม นะคะ ชอบรดน้ำต้นไม้นะคะ ก็ดีใจค่ะ ดีใจกับลูกสาวคนนี้นะคะจ้ะ อ่า น้องเฟิร์สน้องฟางเขาก็เรียนหนังสือเขาก็เหนื่อยแล้วเนาะนะคะจ้ะคือ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
นักนักเรียนอ่ะ เอ่อสมัยเราเรียนเนาะ เอฟ ซี เราก็รู้สึกว่าเออเรียนหนังสือมันก็เหนื่อยนะเออมันก็เหนื่อยมันก็หนักมันต้องใช้สมองเนาะนะคะ ก็ก็ดีนะคะ ที่แบบว่ามีพี่สาวคนนี้เขาดูแลน้องอยู่อ่ะเอาเลื่อนไปลูกเลื่อนไปด้วยนะ เลื่อนกล้องไปด้วยนะเออฝากด้วยนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี คุยกับน้องเฟิร์นนะน้องเฟิร์นคุยกับ เอฟ ซี บ้างนะคะลูกนะอ่ารถไปด้วยนะก็คุยไปด้วยเด้อนะคะ
นึกว่าถ่ายคลิปอย่างเดียว นึกว่าเขาจะถ่ายคลิปอย่างเดียว
เฟิร์นยายยายจุ๊บ เอฟ ซี พร้อม
เอ๊ะมันคือว่าฉ่ำวะสวัสดีค่ะคุณแม่ มันอาจจะไม่ได้มองนะคะ ต้อง ลดรากมันอะ <coughs> เดี๋ยวรดต้นไม้ต่อจากนี้ก็เราก็จะไป ทำความสะอาดต่อเลยนะคะทุกคน อืม ไปไหนอีกคนนั้นน่ะ โอ้ท่าทางเขาจะสบายเนาะ
มาแล้วนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจ้าจุ๊บจุ๊บ
เออจุบๆเรียบร้อย
ฝากด้วยนะคะ
น้องเฟิร์นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จุบจุบที่อื่นแล้ว ดาลิงจุบจุบ อืม พอได้ มันจะได้ฉ่ำทั้งหมด ต้น มันจะโตได้กว่านี้ไหมเนี่ยต้นไม้นี่ก็ได้ สวัสดีค่ะ คุณเอ โอ้โห เอหลายตัวมาก <laughs> ปะปะปะ ขยับ ประมาณสัก แปดเก้ายัน ตอนบ่ายก็ไปนอนพันลมพัดตึ้งต่อ ง่วง อืม โอ้ เจ็ดโมงจะครึ่งแล้วทุกคน กินข้าวแล้วเหรอ อืม คุณแม่กินข้าวแล้วบอ ใครยังไม่ได้กินข้าวระวังปวดท้องนะ อืม ปะปะปะขยับต่อ เว้ย ใกล้เกินไปไหม หวัดดีคุณ แม่แม่ เอฟ ซี เกือบจะหกสิบ ท่านนะคะ เดี๋ยวแม่ก็มา ไอ ไอหมาตัวนี้ก็เห่าเนาะ โอ้ สงสัย หมามันคงจะเห็นคนแปลกหน้า <laughs> มันก็เลยเห่า เอโอ้โหเอเต็มไปหมดเลยวันนี้แหละ
อืมเอาอ่ะนี่นะคะ เอฟ ซี ทุกคน อ่ารดชุ่มๆเลยนะคะลูก
หนูมันเป็นสัญชาตญาณแม่แม่บ้านหนูไม่ได้แบบเอาเก่งจิต
อืม ต้นไม้ต้นใหญ่ก็รดด้วยเด้อนะต้นไม้น่ะ อ่าเอ่อรดเข้าไปเลย
เข้าไปอยู่แล้ว
เออ เป็นไง น้ำไหลแรงไหม โอเคไหมน้ำน่ะ
ต้องรอเอาตรงนี้ไปเทียบตรงนู้น
เออ น้ำไหลแรงไหมลูก
ถ้าตรงนู้นมันไหลแรงกว่าแล้วก็
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
อืม
ที่มาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะฝาก
แอดแอนกับน้องเฟิร์นนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ฝากช่องเฟิร์นบ้านนา
แฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ สวัสดี